SK Channel นะครับ วันนี้ ให้ท่านผู้ชมนะครับมารับชมนะครับ อันนี้บล็อก นะฮะกระทำปูนนะฮะที่ สั่งนะฮะ ทำนะครับ อันนี้เทปูนเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ แบบลูกเต่านะครับ อันนี้ส่ง นะฮะ อันนี้ทำ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวประมาณตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ จะแกะ ดูนะครับ นี้ตัวอย่างบล็อกที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับอันนี้ ในช่วงที่เขา กำลังนิยมนะครับ ต้นไม้นะครับ เป็นไม้ด่างนะครับ ก็ อันนี้ผลิตหรือว่าทำ ค่อยๆขายนะครับ เพราะว่า ยังไม่ เพียงพอนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ แค่ ผลิตสต็อกไว้ก่อนนะครับ ต้องรอให้ปูน ให้แห้งสนิทนะครับ เพราะว่าถ้าสนิทแล้วมันจะเป็นสีขาวนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ บล็อก กระถางนะครับ ครับใช้ปูนตราเสือนะครับ นี่ทรายนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวฝากติดตาม ชมรายการของ SK Channel ด้วยนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับผม